สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากพบว่าในชีวิตเคยเจอเรื่องหนักหน่วงสาหัสแค่ไหนก็ผ่านมาได้ ก็เพราะไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตา หากล้มเมื่อไหร่จะลุกขึ้นมาใหม่ ยิ่งโดนเหยียบย่ำ ยิ่งทำให้ร่ำรวยความสำเร็จ แม้ดวงจะพึ่งใครไม่ได้ แต่ก็ยืนได้ด้วยลำแข้ง จะยึดถือความถูกต้อง เพราะทนไม่ได้กับอะไรที่ไม่ชัดเจน มีจุดยืนเป็นของตัวเองไม่ยอมให้ใครมาล่วงล้ำเส้น เป็นคนหาเงินเก่ง มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ใช้เงินก็เป็นชอบซื้อความสุขให้กับตัวเองและคนที่รัก จะอย่างไรชีวิตก็ไม่ตกต่ำ เพราะการกระทำของท่านนั้นชัดเจน หากเป็นเช่นนั้นจริง ท่านต้องเป็นคนราศีกุมภ์ ราศีเมษ ราศีกันย์ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก และราศีตุลย์ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าใช่ กรุณาคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม